โรงพยาบาลห้องเดียวแบบนี้ ฉันไม่มีเงินจ่ายแน่ๆ
สวัสดีครับ จากพินัยกรรมของเจ้าคุณปู่ คุณเพิ่งได้รับมรดกเป็น โรงพยาบาลแห่งนี้ครับ ค่าห้องค่าใช้จ่ายทั้งหมด เราจัดการให้ครับ
จริงเหรอคะ
ไม่จริง
ชีวิตจริงไม่มีแบบนี้หรอก แต่เพราะคุณทำประกันสุขภาพ บี แอล เอ Happy Health จากกรุงเทพประกันชีวิต เข้าห้องเดี่ยวมาตรฐานได้ทุกโรงพยาบาล คุ้มครองสูงสุด ห้า ล้านบาทต่อครั้ง เบี้ยเริ่มต้นแค่เดือนละ หนึ่งพันหกร้อยสิบเก้า บาท ยิ่งคุณมีสวัสดิการหรือประกันสุขภาพที่จะช่วยรับผิดชอบจ่ายในส่วนแรก เบี้ยก็จะถูกลงเริ่มต้นเพียงแค่เดือนละ สองร้อยเก้าสิบสี่ บาทเท่านั้น บี แอล เอ Happy Health จากกรุงเทพประกันชีวิต คุ้มนะ นายรับประกัน